สวัสดีค่ะ ช่อง KC Farm นะคะ วันนี้จะเห็นว่าด้านหลังเราจะมีพิธีค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่ประจำปีนะคะ ไม่แน่ใจค่ะว่าพิธีด้านหลังนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวให้ขออนุญาตเรียกเป็นพี่ไผ่นะคะ เดี๋ยวให้พี่ไผ่แนะนำเลยค่ะว่าพิธีด้านหลังนี้คือพิธีอะไรค่ะ
ก็ ปกติของเราก่อนที่จะเปิดฤดูการหีบอ้อยเนี่ยในแต่ละปีเราก็จะมีการไหว้ก่อนเปิดหีบครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นไหว้เครื่องจักรนะครับ เป็นรถตัดอ้อยเป็น พวกเครื่องเครื่องจักรที่ใช้ในการทำงานตัดอ้อยนะครับ ครับก็เราก็จะจะจัดอย่างเงี้ยเป็นประจำทุกปีนะครับ ก่อนก่อนจะเริ่มการเปิดหีบ
อืม อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นพิธีมงคล
ครับ
อีกอีกพิธีการหนึ่งนะคะ ที่ จะสังเกตเห็นว่าทุกๆโรงงานก่อนที่จะเปิดหีบ แล้วก็จะมีไหว้เครื่องจักรไหว้ ประเพณีแบบนี้นะคะในทุกๆโรงงานเพื่อความเป็นสิริมงคลในการที่จะเปิดหีบอ้อย
ครับ
ในแต่ละปี
ครับ
นะคะ
ก็ตามตามความเชื่อของคนไทยนะครับว่า เครื่องจักรหรือรถก็มีแม่ย่านางมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยดูแลนะครับ
ค่ะ
เราก็จัดไหว้เพื่อจะเป็น สิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจให้กับพนักงานที่ ปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็ หวังว่า ให้การทำงานมันมีความราบรื่นแล้วก็สำเร็จ ครับ
อืม อันนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องมีพิธีแบบนี้พิธีมงคลแบบนี้นะคะ วันนี้ขอขอบคุณพี่ไผ่มากเลยนะคะ ไว้โอกาสหน้านะคะ ช่อง KC Farm นะคะ จะพามาชมอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวมาติดตามกดกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย